เหนียวตำให้ละเอียดเลยเหรอ
ให้ละเอียดเลย ละเอียดปะ นั่นแหละเละๆเลยมันจะฟู
ไหนโตชิมสิ ผ่านไหม
ค่ะ
กินครั้งแรกจริงๆนะครับ FC
ชอบว่ะแบบ อะไร โอ้ยรู้แล้วว่าหิวนี่ไอเตรียมวัตถุดิบมาเนี่ย
สวัสดีครับ FC ก่อน
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับ เข้าสู่ channel
ได้ตกปลา
นี่วันนี้หิวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนแรกนะครับนัดกันดิบดีนัดแต่เช้าเลยกะว่าจะออกไปตกปลาข้างนอกพอมาถึงเสร็จปั๊บอ้าววันนี้วันอาทิตย์ลืมไปถ้าออกไปข้างนอกนี่ยากมาก
ใช่ ค่ะ
โซนบ้านเรานี่นักตกปลาเยอะมากไอ้คันจะตกข้างในบ่อเนี่ย
ไม่ได้
ก็ไม่ได้แล้วเพราะเร็วๆนี้บึงบางเลนจะเปิดตกบุฟเฟ่
ค่ะ
แต่กำลังคิดอยู่นะครับว่าจะตกเป็นบุฟเฟ่ปลาเก็ดปลานิลปลายี่สกหรือว่าจะบุฟเฟ่แบบทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นปลาสวายปลาบึกปลาอะไรเงี้ยแต่ค่าคันอาจจะแพงหน่อยก็ถ้า FC สนใจเงี้ยคอมเมนต์กันมาหน่อยว่าเอาแบบไหนดีแต่วันนี้ หิวกันใช่ไหม ไม่มีวัตถุดิบยังไงดี
นี่ค่ะปลากระป๋อง
โอ้โหเป็นเมนู ที่ทุกคนมีติดบ้านอยู่แล้ว
ง่ายๆใช่ค่ะ
รังสรรค์เมนูปลากระป๋องวันนี้จัดเมนูอะไรดี
น้ำยากะทิปลากระป๋องค่ะ
โอ้โห จะกินได้ไหมเคยทำไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยทำปกติกินเป็นอย่างเดียว
ใช่
เดี๋ยวลองดูครับว่าจะได้เรื่องหรือเปล่าไปจัดไป
ค่ะ
ให้เด็กๆช่วยอะไรบอกเลยสั่งเลย
เปาเตรียมน้ำมาโต๊ะเตรียมปลากระป๋อง แต่ปลา
ปลากระป๋องทำไงนะ
เราจะเอาแต่เนื้อปลากระป๋องมาตำค่ะ
น้ำเราทิ้งเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะงั้นน้ำเดี๋ยวเราแยกไว้
เอา
ใครชอบกินน้ำไหม
หนู
เอาเฉพาะเนื้อปลานะครับอ่ะแล้วไหนน้ำมันอ่ะ
นี่ค่ะ
อ่ะเอาไปทิ้งเลยงั้นอ่ะ
นี่ว่าทิ้ง
เฮ้ย พี่น้ำเยอะมันเสียดายต้องกิน
กินได้เหรอ
ได้ นี่เลย
กินยังไง
นี่ดูน้องครับป้า
โอ้ยระวังบาดปากนะ ปากแดงเลย
อูบะมี่ครับ
อูมามิ
เหนียวตำให้ละเอียดเลยเหรอ
ให้ละเอียดเลย ละเอียดปะ นั่นแหละเละๆเลยมันจะฟู วันนี้เราจะทำน้ำยาก่อนเลยนะคะวันนี้เราก็ซื้อกะทิคั้นสดๆมาเลยนี่ตั้งเตาให้เดือดนะคะแล้วก็ ใส่หัวลงไป
อ๋อใส่หัวหางมันก็มีอยู่นะ
ใส่หัวก่อนค่ะ
อุ้ยอันนี้ซื้ออะไร1 โลเหรอ
ใช่ค่ะ กะทิแตกมาแล้วนะคะเราก็ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ
จะเผ็ดไหมเนี่ยเชฟ
คนให้เข้ากันนะคะ
วันนี้ชิวๆอยู่ที่บึงบางเลนนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่า วันที่7เนาะ7พฤษภาเป็นวันอาทิตย์เราจะเปิดบุฟเฟ่แต่ยังไม่รู้เลยครับว่าเป็นบุฟเฟ่ปลานิลปลายี่สกหรือว่าจะเป็นบุฟเฟ่ทุกอย่างดี
ให้ FC ช่วยเม้นต์กันมานะ
ลองคอมเมนต์กันหน่อยว่าใครสนใจแบบไหน คอมเมนต์ไปในแนวทางไหนเยอะๆนะครับเดี๋ยวเราจัดให้ครับ นี่ ปลาหนังเยอะมากปลาสวายเยอะมากนะครับปลานิลปลายี่สกก็โตขึ้นมาจากครั้งก่อนเยอะมาก
กะทิกับพริกแกงก็เข้ากันเรียบร้อยแล้วน้ำก็เดือดนะคะเราก็ตามด้วยเนื้อปลาลงไปเลยค่ะที่เราโขลกเอาไว้
อุ้ยเนื้อปลานี่เน้นๆเลยนะ
ใช่
<laughs> เป็นเมนูที่ไม่ต้องทำปลาสบายเชฟเขาเลย
นี่ข้นอยู่เด้อ ตอนแรกนึกว่าจะไม่พอ
คนมาก โอ้ตากล้องคือน้ำลาย
เราต้องเคี่ยวนะคะให้เนื้อกะทิเข้ากับปลา แล้วค่อยเติมหางทีหลัง มันหอมแล้วเนี่ย
มาแล้วอะ มันเหมือนเป็นเนื้อปลาทูน่าใช่ไหม
กลิ่นปลากระป๋องกับซอสเลย
โดนกับพริกแกงโดนกับกะทินะครับตีขึ้นมานี่เฮ้ย
ทำไปทำมา
อร่อยกว่ากินที่ร้านอย่างเงี้ย
ยังไม่ชิมเลย
นั่นดิ
<laughs> ตอนนี้ก็เริ่มข้นเลยนะคะเราก็ใส่น้ำลงไปนะคะแต่เราใส่ไม่ต้องเยอะเราจะไปเน้นที่หางกะทิค่ะเราจะให้เข้มข้นมัน
หางครับหางลงไป ว้าว เต็มหมดเลยเหรอ <laughs> โอเคโอเคเอา
พอเดือดแล้วก็ปรุงรสนะคะนี่ใส่น้ำปลาลงไปค่ะอุ้ยเลย
ปรุงเค็ม
แล้วก็ใส่หวาน
แล้วก็ เติมหวานน้ำตาลปี๊บเนาะ
ค่ะ
ถ้าใช้ปลากระป๋องอ่ะมันก็ไม่ยากนะ แป๊บเดียวก็เสร็จละ คนไป ยังขาดความเค็มขาดความหวานครับใส่ไปอีกครับจนกว่าจะพึงพอใจ ปรุงรสได้ที่แล้วครับก็นี่ครับลูกชิ้นปลากาย
สโลว์ก่อน
ปิดฝา
รอ
รอเสิร์ฟ
A few moments later.
เรียบร้อยครับน้ำยาวันนี้ใช้ปลากระป๋องนะครับง่ายมากแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
นี่ค่ะมาดูทีเด็ดของเราน้ำยาเสร็จก็ต่อด้วยเส้นขนมจีนนะคะอันนี้เป็นขนมจีนเส้นสดนะคะ
อะไรนะบึงบางเลนโอ้โหขายของยิมนี้ขายของเลยใช่ไหมบอกตรงๆนะ
ใช่ค่ะ สำหรับคนที่เคยซื้อขนมจีนแบบที่ตลาดนัดกินอ่ะหนูบอกเลยลองอันนี้แล้วจะติดใจ
ว้าเคยกินแล้วใช่ไหม
อย่าง
ยัง <laughs> จะบอกว่าเปากับวีว่าเคยแล้วและติดใจจริง
เส้นเล็กเหนียวนุ่มละมุนลิ้นมาก
เดี๋ยวลองดูว่าจะเหนียวนุ่มละมุนลิ้นไหม
ค่ะ
มิวยังไม่เคยกินนะเดี๋ยวลองดูคลิปนี้พร้อมๆกัน
ใช่ค่ะ มีวิธีการทำอยู่
แช่น้ำก่อน5นาทีครับ แล้วก็เอาไปต้มอีก5นาทีแค่นั้นครับง่ายๆ ตอนนี้แช่ไปแล้ว5 นาทีครับหยิบมา สัก2 อัน โอ้ยใส่ลงไปเลย โอเค ต้มอีก 4-5 นาทีนะครับ ให้เส้นมันเป็นสีขาวขุ่น แล้วก็เอาไปกินกัน แวบแรกน้องหมิวเห็นเหมือนวุ้นเส้นเลยนะครับเส้นใสๆคือมันไม่ใช่แป้งหมัก
เส้นเลยอ่ะ
เส้นมันก็จะอย่างเงี้ยแหละ แล้วมันได้ยังอาชิมก่อนเลย ร้อนสิไอ้มิว เหนียวไหมเด้งดึกเลย
มันได้ยังอ่ะ
ได้ยังอ่ะความนิ่มอ่ะ
โอ้โหเส้นเหรอพี่ มันแบบมันเส้นเหรอวะ
<laughs> ได้แล้วใช่ไหมเอาน็อกน้ำเย็นไป
ทำไมมันเยอะจังค่ะ
<laughs> ก็เมื่อกี้ใส่ไปตั้ง4 ห่ออ่ะ
บอกแล้วอย่าใส่เยอะ
เออ
ดูดิ
ใส่มา
ก็เยอะไหม
เอากี่บาทโต๊ะ
เอากี่บาทก็ได้
กี่บาทก็ได้เอา3 บาทพอ เอาพอ3 บาทพอ กินเยอะเปลือง <laughs> เราจะกินกับน้ำปลาหรือกินกับน้ำยา น้ำปลา <laughs> เปามันไม่กินเผ็ดนะ เปาบอกกินกับน้ำปลาครับ ไหนโต้ชิมสิ อะไรอ่ะ ไม่อร่อยเหรอ ไม่อร่อย อร่อย
โคตรนุ่มอ่ะ
นุ่มไหม เป็นไงเป็นไง โตเพิ่งกินครั้งแรกครับ work โตบอก work หมิวจัดการดิหมิว คือน้ำกะทินะครับเขาจะมีความมันของตัวเนื้อปลาด้วยเนาะที่เราตำๆเนี่ยมันจะออกมาเนี่ย
เอาช้อนให้
หาอะไรตะกร้า
ไม่มีช้อนไม่มีส้อมเลยเหรอ อร่อยไหม นี่ครับ นี่ของแม่ครัวแม่ครัวกินแค่เนี้ย
ลองชิมก่อน
ลองชิมก่อน เอาตามจริงเลยกินครั้งแรก มันเป็นยังไง
ชอบอะเราชอบกินเส้นแบบพวกวุ้นเส้นอยู่แล้วแล้วมันเหมือนวุ้นเส้นอะ
แล้วมันคายใช่ไหม
ใช่
เส้นมันไม่ใหญ่ถูกไหม แล้วมันเหนียวไหม
อืม
นุ่มไหม
นุ่มเลยพี่
ผ่านไหม
ค่ะ
กินครั้งแรกจริงๆนะครับ FC
ชอบว่ะแบบ
ของดีบางเลนอยากให้ลองครับ FC ถ้าเปรียบเทียบกับขนมจีนที่เป็นเข่งที่เราหาซื้อตามบ้านเราเนี่ย เป็นยังไงบ้าง
อันนั้นเส้นมันหนา
มันจะขาดง่ายอ่ะ
เส้นขาดง่าย
แต่อันเนี้ยมันนุ่มกว่าใช่
จะไม่เหนียวขนาดนี้ ดูครับดูแป๊บเดียวโต้หมดแล้ว FC หันไปทางไหนก็มีแต่คนกินเส้นดูเปาอ่ะจานเบลเลอร์จะหมดแล้วอ่ะนี่ขนมจีนน้ำปลาเฉยนะ ใครสนใจนะครับ inbox มาได้นะฮะอยากให้ลอง FC ที่สำคัญเก็บไว้ได้เป็นปีครับ
น่าลองทำเมนูอื่นด้วย
คือพอวัตถุดิบมันดีอะเนาะทำเมนูอะไรก็น่าจะอร่อย อ่ะโอเคอิ่มไหมวันนี้
อิ่มค่ะ
อิ่มครับ
จุก
แล้วเป็นไงมั่งกินขนมจีน
อร่อยอร่อย
อร่อยครับ
อร่อยกว่าที่คิดไว้
อร่อยกว่าที่คิดไว้
ใช่ค่ะตอนแรกมองว่ามันก็ธรรมดาอะไรอย่างงี้
แล้วเมื่อกี้นะครับพอกินเสร็จนะครับเขาหยิบเส้นมาดูนะฮะหยิบเส้นมาดูมันเหมือนอะไรมันเหมือนวุ้นเส้นผสมเส้นหมี่มัน
เออจริงๆนะ
ผสมอะไร ขนมจีน
มันแบบเด้งๆแปลกๆอ่ะนี่อ่ะมีขนมจีนเลยใช่ปะ
เออ
แกงป่าต้องใส่มะเขือ
โอ้โห เมนูมายาวๆเลยจ้า
มะเขือบ้านหมิว
จริงๆเส้นแบบนี้นะถ้าเรากินปลาร้านะตำซั่ว แต่
คงกินงั้นปลาสลิดอ่ะ
<laughs> โอเคปะคลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะอิ่มแล้วเดี๋ยวไม่แน่บ่ายๆไปหาตกปลาช่อนกันดีกว่าไหม
ค่ะ ค่ะ
ไปคลิปนี้ก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย